<coughs> พ่อเอาคันไหนบ้างคันนี้ คันนี้แล้วคันนี้เอากี่คัน
มันมีคันนี้คันเดียวไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่
หนึ่งคันแล้วก็คันนี้ยังไม่ได้ตกลง
คันนี้เอาไปแต่ให้คันนี้
ABS มันจะมีปัญหาเรื่องไอ้นั่นป่ะต้องถ่ายน้ำมันหรือวะ
ไม่เพราะพวกนี้มันอยู่ที่ไมล์ 15,000ไม่มีผลหรอก ABS จะมีผลต่อเมื่อไมล์เกิน 50,000 ขึ้นแล้วส่วนคันนี้มันได้ ผมให้เท่ากันอันนี้ เดี๋ยวท่อผมเปลี่ยนให้ใช่
เดี๋ยวเสร็จแล้วเมื่อไหร่ก็มาบอกผมก็ได้ผมก็ยอมออกไปไม่มีปัญหาจะจ่ายกัน
แต่ล้อพ่อต้องจ่ายเองนะไม่รวมล้อนะอันนี้บวกกำไรไม่ได้เยอะ อันนี้คือปกติราคาส่งพ่อค้าไม่เคย service แต่นี้ต้องผม service ให้เฉยอันนี้ผมให้ คันนี้ให้ เนี่ยสี่แค่นี้ใช่
ได้แค่นี้จริงๆเหรอ
แต่แค่นี้จริงๆไม่ได้แล้วกำไรไม่มีเยอะเลยสักคันรถไปเนี่ยเบสเสร็จรถไปนี่ สี่คันนี่เกินแล้วนะ
ถ้าราคาเท่ากันไหม
ไม่ได้คุณมาไม่เท่ากัน
ทุกคันไม่ได้เหรอ
อ้าวทุกคันได้เพราะอันนี้ เองอันนี้ อ้าว
ไอ้ลืม
อันนี้ได้นะ อ้าว
โทษทีเท่ากันเลยคู่นี้ไป
บอกไม่ได้
ให้มันเท่ากันเลยไป
ถ้านี้ ผมไม่เปลี่ยนท่อให้นะท่อผม1,000 กว่าบาทต้องไปซื้อให้เป็นมือหนึ่ง
เหรอ
ใช่ท่อนี่ผมไปหาซื้อให้เลยท่อเนี่ย
1,000 บาทยอมเสียตัดหนึ่ง
โอ้ยนี่คุ้ม
ครบ คู่นี้
ให้ไป แล้วคันนี้
จบไปหวานเจี๊ยบ
เดี๋ยวไป service ให้ได้ครับโอเคครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับ เจอกัน